ตอนนี้คุยกับย่าหน่อย ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับ
มีอะไรจะคุยกับย่ากับแม่ไหม
ว่าบ่ต้องอันนี้ไปอยู่มวนเพิ่นว่า
อดทนเอา
สบายดีอยู่
อยู่ทั้งพี่ก็สบายดีครับบ่ต้องเป็นห่วงครับ
อยู่มวนเมื่อกี้คุยกันแล้ว
ไม่มีอะไรให้เป็นห่วงเนาะนี่แหละวันนี้มาถึงบ้านเลยเนี่ย ให้คุยให้เห็นหน้าเห็นตาถึงบ้านเลย
แต่พ่อเพิ่นไปปั้นหน้าเลยลูกพ่อบ่ได้อยู่
พ่อน่ะไป6 โมง บางทีก็กลับมา6 โมงเย็นบางทีก็1 ทุ่ม
กลับบ้านมาเนี่ยผมอยากถามทีก็คือวันที่5 กรกฎาคมเขากลับมาบ้านเนี่ยคือเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูว่าเขากลับมาแล้วเขาเปลี่ยนไปไหมเดี๋ยวจะช่วยดูแลให้ไม่ต้องห่วง วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมต้องมาขอบคุณแทนกองทัพบกที่ให้ลูกหลานไปเป็นทหารมาทำงานช่วยประเทศชาติ
ค่ะ
คือทุกวันเนี้ยทหารมีความสัมพันธ์กับ ชุมชนเยอะมาก ไม่ใช่แค่ว่าไปลาดตระเวนอยู่ตามแนวชายแดนอย่างเดียว พอน้ำท่วมพอเกิดภัยแล้งพออะไรเนี่ยทหารมักจะได้ออกมาช่วย
ก็ออกไปช่วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็คำว่าทหารก็คือลูกหลานของท่าน
นั่ง
ที่มา วันนี้ก็มาเยี่ยมมาขอบคุณกันถ้าผมถามนิดนึงเลยเรื่องที่อยู่อาศัย ก็อยากจะช่วยลูกน้องแหละ แต่ผมบอกว่าช่วยตามกำลังที่ช่วยได้
ค่ะ
แล้วก็มาหนึ่งในนั้นก็มีครอบครัวเนี่ยครับทั้งผู้ฝึกเขาบอกว่าคัดเลือกมาอัศนีก็ความประพฤติดี แล้วก็เรื่องที่อยู่อาศัยก็บอกว่าอยู่กันหลายคน
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยได้ไหมครับว่ามันมีอะไรที่จะพอจะช่วยกันได้